สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกทรงคูขาดสวยๆมานำเสนอนะครับ อุ้ย นี่นะครับผมนี่มาพร้อมปลอกหนังแท้พร้อมตัวล็อกนะครับปลอกหนังแท้แกะลายนะครับหนาๆเลยนะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมตัวล็อก1ตัวนะครับผม แน่นหนาแข็งแรงแน่นอนนะครับ เล่มนี้สวยงามลายจัดจ้านมากเลยนะครับลายบนใบมีดนะครับผม เล่มใหญ่นะครับ ความยาวรวมเล่มนี้ 11.8 นิ้วนะครับเกือบเกือบ12 นิ้วนะครับเล่มใหญ่ถือว่ายาวอยู่นะครับผม ใบมีด D2 นะครับ <coughs> เป็นใบมีด D2 นะครับทำลายดามัสกัสนะครับไม่ใช่เหล็กตีทบนะครับ เป็นใบมีด D2 ทำลวดลายนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับค่าความแข็งสูงเอาไปฟันต้นไม้ได้สบายนะครับรับประกันนะครับ สันหนา4 มิลนะครับแข็งแรงแน่นอนความกว้างใบมีดอยู่ที่ 1.6 นิ้วนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่7 นิ้วนะครับเฉพาะใบมีดยาว7 นิ้วด้ามจับยาวอีก 4.8 นิ้วนะครับ ด้ามจับเป็นไม้มะเกลือลายสวยนะครับนี่ลวดลายสวยงามนะครับ แกะลายนะครับจับถนัดมือนะครับผม นี่ คอตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ยาวรวมเกือบเกือบ12 นิ้วนะครับใบมีด7 นิ้วนะครับผม ทรงคูขานะครับสวยงามแน่นอนใบมีดทำลายนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ ใบมีดทำลายดามัสกัสนะครับสวยงามแน่นอน ลายจัดจ้านนะครับติดทนนานลบออกยากนะครับรับประกัน คมกริบนะครับมาดูความคมกันเลยนะครับ คมแน่นอนนะครับเล่มนี้รับประกัน ฟันเบาๆก็กระจายแล้วนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับราคาเบาๆนะครับเล่มนี้นะครับ สินค้าพร้อมปลอกหนังนะครับมีกล่องให้นะครับแบบนี้นะครับใบมีด D2 นะครับ ราคาเบาๆนะครับ600 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับเล่มใหญ่นะครับเล่มนี้ สนใจทักมาได้เลยนะครับมีของมาแค่5เล่มเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ใบมีดทรงสวยนะครับทรงคูขาลายก็สวยนะครับอุ้ย ความคมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับคมกริบนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม สนใจทักมาได้เลยครับแข็งแรงแน่นอนครับเล่มนี้เอาไปใช้งานหนักได้เลยรับประกัน ให้เลยนะครับผม 600 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับมีดพกเดินป่าทรงคูขานะครับใบมีด D2 ทำลายดามัสกัส สวยงามแข็งแรงแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม ใบมีดยาวนะครับใบมีดเฉพาะใบมีดนี่ยาว7 นิ้วนะครับผมนี่ สวยงามแน่นอนนะครับสันหนา4 มิลนะครับน้ำหนักไม่หนักมากนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับ รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าโอนลดให้30 บาทนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ รับประกันสวยถูกใจสวยของใหม่คมกริบตรงปกแข็งแรงแน่นอนนะครับเหล็ก D2 ใช้งานหนักได้ ค่าความแข็งสูงนะครับ61 HRC 60 ถึง 61 HRC นะครับแข็งแรงแน่นอน เอาไปสับต้นไม้สับตาไม้ไผ่อะไรสบายนะครับเล่มนี้ผมรับประกันให้นะครับ สนใจทักมาได้เลยครับทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทาง LINE ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ600 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับสวยนะครับเล่มนี้เล่มใหญ่นะครับ นี่ ขายถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ซื้อขายกับผมนี่สบายใจได้นะครับผม ขายถูกไม่พอซื้อเยอะซื้อบ่อยนี่มีของแถมให้อีกนะครับผมไม่รู้จะเอากำไรมาจากไหนแล้วนะครับ ช่วงเริ่มต้นนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผม จะนำมีดสวยๆราคาเบาๆนะครับให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของกันนะครับ เล่มนี้สวยจริงนะครับผมรับประกันให้เลย แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ